สวัสดีครับ วันนี้กับพ่อมามาพ้อกันอีกแล้วครับลุงหมายสายบันเทิงครับวันนี้ก็ได้ ครับผม ลุงหมายสายบันเทิง วันนี้ก็สิมาเบ้าเรื่อง เลิกสูบยา เลิกยาสูบ ก็คือ มือทริปก้อนนั่นก็เบ้าไปแล้วเรื่องอ่าวิธีหนึ่งอืม บาดนี้ที่มาบอกอีกหนึ่งหนึ่งวิธีอืมวิธีหนึ่งคือกัน ครับผม ก็คือวิธีนี้ก็คือว่าลดละเลิก ลดละเลิกเด้ เออลดละเลิกวิธีนี้ที่ว่าเขาจะเอาออกตาม วิทยุตามสื่อต่างๆล่ะวิธีลดละเลิกนะอืม จากสูบหลาย เหลือสูบหน่อยลดลงลดลงลดลงลดจนกระทั่งจนกระทั่งถึงเลิก แต่ว่าวิธีนี้ เป็นวิธีที่ ยากที่สุด หินที่สุดเสี่ยงที่สุดอืม เพราะว่ามันยังมีมันยังมีเชื้ออยู่ในร่างกายเขาอยู่เนี่ย กันทางทางหมอทางแพทย์ว่า สิเลิกก็คือว่าสิเลิกซื้อสิบ่เลิกก็ตามคันมือนี่ สูบม้วนหนึ่งก็เท่ากับว่าบ่ได้เลิกถ้าว่าบ่มีผลหยังสูบหน่อยก็ซ้ำเก่าสูบหลายก็ซ้ำเก่าอืม สูบหน่อยก็ซ้ำเก่าสูบหลายก็ซ้ำเก่าเด้ เออมันยังมันยังมีเชื้ออยู่ในในในร่างกายในสมองเขาอยู่ในในในเลือดเขาอยู่ ก็ก็คันคันเลิก วิธีนี้ก็ก็ดีก็ก็ลองเบิ่งก็ก็คือให้ลดลดละเลิก ก็คือวิธีนี้ ขั้นตอนแรกก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมทำใจให้พร้อมบ่ต้องบ่ต้องว่าที่มือนั่นมือนี่อืมบอกเมียเลย ไอ้ก่อนอื่น ก็อยากให้ไปไปอันเฮ็ดอันนี้ไหม ไปขูด ขูดหินปูน อันในในปากเขานี่มันจะมีเสื้อ มีเสื้อมีไอ้หินคราบบุหรี่นะให้เขาคัดออกให้หมอคัดออกขูดหินปูนออก แล้วก็เฮาเฮามาอมยาอมหยังหั่นให้มันหายให้มันให้เชื้อโรคให้ให้ให้กินบุหรี่ให้กินยาสูบให้มันเศร้าให้มันหายอืม บานนี้ก็ตั้งใจเลยบานบอกเมียบอกลูกเลยว่า ข้อยสิเลิกยาสูบเด้อซั่นข้อยสิค่อยๆลด ให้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 เป็นกำลังใจให้แหน่เออให้ลูกให้เมียให้ให้พ่อให้แม่ให้ไทเฮียนเฮานั่นให้เป็นกำลังใจให้แหน่ข้อยสิค่อยๆเลิกไปเรื่อยๆข้อยสิค่อยอดสาเอาเด้อเฒ่า เอออัน บอกเมียหั้นนะอืมก็ค่อยๆไป เออผู้เมียก็ก็ค่อยๆเป็นกำลังใจให้กันเด้เออว่ามื้อนี้เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าสิสูบจักม่วนเออเจ้าตั้งใจไว้เลยเจ้าสิสูบจักม่วนว่าซั่น เออมื้อนี้ตั้ง จากจากสิบม้วนลดลงมาเหลือแปดจังซี้ มื้ออื่น เหลือเจ็ด มื้อฮื้อ เหลือหกจังซี้ค่อยลดไปเรื่อยลดลดไปเรื่อยแต่ว่ามันเป็นวิธีที่เสี่ยงที่สุดก็คือว่า มันมี อยู่ในกระเป๋า มันมีอยู่นำนำเจ้าของอะนะ ก็เลยบ่ลดก็เลยลดบ่ได้ก็เลยสูบคือเก่า เออสูบคือเก่าเด้ แต่ว่าแต่ว่าต้องใจแข็งที่สุดเด้ใจแข็งที่สุดต้องบังคับเจ้าของให้มันได้อืม บังคับเจ้าของให้มันได้ กิน หมักสม กินหมักสมอืมอมมะขามป้อมขามแป้มหยังก็ว่าไปเขาเขาที่ว่าเขาเจ้าบอกนะ อม อมว่าอมฮ้อนอมหยังเสียนะ อมฮ้อน ผู้ลางคนอมฮ้อนแห้งแห้งอยากเด้แห้งอยากสูบเด้เออแต่ว่าอันนี้ก็ให้ให้ เอาคู่ก้าคู่ก้าหมากฝรั่งเสียมายำยำอย่าให้ปากว่าง ยำแต่ว่ามื้อนี้ที่สูบข้อยสิสูบแต่แต่ยามกินข้าวอิ่มซั่นบางคนมันติดนิสัยดิกินข้าวอิ่มแล้วสูบรถกินข้าวอิ่มนี่สูบรถ เออปวดขี้รถ กินข้าวอิ่มปั๊บ ปวดขี้เข้าห้องน้ำปึ๊บนั่งสูบบุหรี่นั่งสูบยาตุ้ยขี้คล่องพร้อม แต่ว่า บ่ฮู้ดอกว่าผู้เขาเข้าน้ำก้นนี่ อืม เขาผู้เขาไปเขาน้ำก้นโอ้ยเขาพ่ออยากผูกคอตายอันกินกินกินยาสูบอันอยู่ในห้องน้ำหั่น ไปสูบมันอยู่ในห้องน้ำทั้งขี่ทั้งทั้งสูบ มันก็ขี่คล่องแล้วผู้เขาสูบเนาะ <laughs> บาดนี้บาดนี้กินกินกิน อันผู้ผู้เขาเข้ารุ่นเขาจมแล้วบาดนี้เขาเข้าห้องน้ำรุ่น อืม มันเป็นประโยชน์มันเป็นอันอันบ่เป็นประโยชน์กับสำหรับเขาเลยเขาผู้เขาเขารุ่นผู้ลูกผู้เมียผู้ทะเฮียนเฮาผู้เขาเขาห้องน้ำรุ่นเฮาน่ะ ตัวของแม่นแหล้วไปนั่ง กินข้าวอิ่ม สูบยาจุ้ยนั่งข้อหาน ทายคล่องดี <laughs> นิสัยตินิสัยนะ แต่ว่าก็สูบได้อยู่ดอกแต่ว่าก็หันแต่ว่าจะไปสูบในห้องน้ำให้เขา เขาจม <laughs> เขาจมเมียจมลูกจม เออไปสูบ ในห้องน้ำมัน นั่นแหละครับให้เฮ็ดให้บังคับเจ้าของให้มันได้ อืม ผมเป็นกำลังใจให้ อืมผมนี่เฮ็ด ก็ลองเบิ่งแล้วล่ะวิธีนี้ก็ได้แต่ว่าผมก็เลิกบ่ได้ด้วยวิธีนี้ผมเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่ามันมีผู้เฮ็ดได้อยู่อืมวิธีนี้ วิธีที่ว่าลดละเลิกสินะลดละเลิก คอยสูบลดไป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  ปัดเศร้าเลยบาดนี้ เศร้าสูบเลย บังคับเจ้าของให้มันได้ ต้องบังคับเจ้าของเด้มันมันต้องบังคับเจ้าของ ผม อยากให้เซา เว้าง่ายๆไปผู้เฒ่าจังบ้านเฮาจังเป็นผู้เฒ่าจั่งซี้ ผู้อายุหกสิบเจ็ดสิบก็ยังสูบอยู่เด้บ้านเฮา ห่วยสูบคักกว่าอันคนหนุ่มพู้นแหล้วเพิ่นสูบมาโดนนะ เพิ่นมีผู้ผู้มีผู้มาบอกให้เซาเซาซะพอเฮาบอกให้เซาซะเซาสู่ลูกลูกเต้าเซาบอกเซา เครียดให้เขาจ้อยกันเขาบอกกันอืมด่าเขาซ้ำ เพราะว่าเจ้าของ <laughs> เกิดก่อนเจ้าของฮู้เด้เออเกิดเกิดก่อนแต่ว่าบางคนก็อยากอยากเลิกเด้ผู้เฒ่าก็ได้อยากเลิกแต่ว่าหังเลิกบ่ได้เออผู้เฒ่า บ่อยากให้เห็นบ่อยากเห็นผู้เฒ่าที่ว่าอัน อันจอข้อมานั่งฮอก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 อัน เคยเห็นแล้วอืมอยู่ไปโรงพยาบาลนั่นโอ้ยเป็นตาหน่ายอันจอเขาจอสายยางเขานี่เขาข้อนี่ สายยางเขานี่ หันใจฮอกฮอกฮะ ระบบทางเดินหายใจมันไปเบิดแล้ว อืม เออ เป็นปอดเป็นหยังนี่มันไปเบิดแล้ว สูบคักหลาย เออ ฤทธิ์ของมันบ่แม่นส่ำหนึ่งเด้ เออ หมดหน้าเป็นธงพุ่นเด้เอออย่าลืมนะเออเออปัวกันบ่เซาเด้เออปัวกันบ่เซาเด้อันหมดหน้าเป็นธงก็ได้อย่าว่าส่ำหนึ่งอืม บ่อยากให้อันอยากให้เซาอยากให้เซาเบิดอยากให้เซาให้เลิกสูบซะคือผมนี่ผมเลิกได้แล้วอืมผมเลิกได้แล้วเลิกได้คักแล้วบาดนี้ผมก็เลยมาบอกหมู่บอกพวกบอกพี่บอกน้องหวังอยากให้ซุมพี่ซุมน้องเฮา เลิกสูบซะเออเป็นอันอันนี้เข้าพรรษาแล้วนี่เออเราก็เซากินเราเราเพิ่นเซากินแล้วผู้ลางคนก็ตั้งใจว่าเซากินลูกเขยก็ <laughs> ว่าเซากินละพัฒนา <laughs> เห็นโพสต์ลงเฟซอยู่เออเซาก็เซาซะอืมเซาเข้าพรรษา ตลอดไปเลยก็ได้เซาได้สามเดือนเซาไปเลยบ่ต้องกินอีก คันคันเซาสูบเข้าพรรษานั่นสามเดือนแล้ว ออกพรรษาแล้วก็เซาไปเลย อืมบ่ต้องไปบ่ต้องไปว่า ใกล้จะออกพรรษาแล้วเตรียมตัว โว้ย จักเดือน เก้าเดือน เก้าเดือน กินเก้าเดือน หยุดสามเดือน มีประโยชน์หยังอ่ะ ไม่ประโยชน์หยังเด้ บ่มีประโยชน์หยัง เออ คันเช่าเก้าเดือนกินสามเดือนก็ยังพอไข่อยู่อันนี้ หยุดสามเดือนกินเก้าเดือนผู้นั้น ฟาดมันบ่แม่นอืม บวกลบคูณหารแล้วมันมันบ่ได้ <laughs> อันนี้ก็หวังดีต่อพี่ต่อน้องบ่แม่นเว้าบ่แม่นว่านั่นนี่แต่ว่าเครื่องผมนี่ คันผู้รู้จักนิสัยผมผู้เกิด อยู่ใกล้ผมนี่ เป็นบ้านเดียวกันเสีย เขาเจ้าก็เสียยากอยู่เสียผมยากอยู่ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนสัมปะเลเทเมาผมกินคักกว่าหมู่เออ สูบก็สูบคักกว่าหมู่ มวยว่า บ่สูบแต่ยากันยุงแล้วอืมคันว่าเพิ่นแนวมันมีควร <laughs> เออคันเว้าสิว่าเว้าคัก อืม บ่สูบแต่ยากันยุง อืม บ๊ายบายอยู่นี่ผมเศร้าเบิดแล้วเศร้าเศร้าเบิดเลย แต่ว่าให้คันผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียเป็นเอื้อยเป็นน้องกันกะ เป็นลูกเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้องกันกะให้บอกให้แชร์แชร์คลิปผมนี่ให้เว้าที่ผมเว้าสู่ฟังนี่เพื่อมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขา ให้เขาอ่าเป็นน้องลุงสิเป็นอ้ายสิอีพ่อเฮาสิบอกเพิ่นแน่อืมเฒ่าแล้วก็เศร้าสูบซะ อย่าให้หมอด่าเด้ไปหาหมอหมอด่าเด้คันนั่นน่ะเออเออบ่ให้นั่นเด้ไปสูบยาใกล้ อัน แล่นไปเฝ้ากันอยู่โรงพยาบาลผู้นึงเทิงเฝ้ากันผู้นึงเทิงแล่นลงมาสูบยาโอ้ย ครับก็บ่มีอิหยังหลายกะ อยากให้เศร้าอยากให้เลิก เรื่องสูบยานี่ผมก็จะออกมาเว้าสู่ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังดอกว่าผมเลิกได้จังไดวิธีสุดท้ายที่ผมเลิกนะครับเอาคลิปนี้มันมันยาวแล้วอืมคลิปนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเว้าสู่สู่ฟังอีก ก็คือลดละเลิกเด้อลดละเลิกแต่ว่ามันต้องบังคับเจ้าของบังคับเจ้าของมากๆเลยวิธีนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ